สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Punnapohn ในห้องเรียนออนไลน์รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการเขียนจดหมายค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกหลักการเขียนจดหมายได้ สอง ตอบคำถามเกี่ยวกับการเขียนจดหมายได้ สาม มีมารยาทในการเขียนและเห็นความสำคัญในการเขียนจดหมายค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียน คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนตอบคำถามกันค่ะ ในปัจจุบันคนเราติดต่อสื่อสารกันทางไหนบ้าง เริ่มจากตัวเราก่อนเลยก็ได้ค่ะ เวลาเราติดต่อกับผู้ปกครองหรือเพื่อนๆ เราใช้การติดต่อสื่อสารทางไหนกันบ้างคะ เก่งมากค่ะ บางคนก็บอกว่าทางไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก หรือการโทรหากันนั่นเองค่ะ แต่นักเรียนรู้ไหมเอ่ย ว่าในยุคก่อนมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าในสมัยก่อนเราติดต่อสื่อสารกันโดยวิธีใด นั่นก็คือการเขียนจดหมายนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะและรูปแบบของการเขียนจดหมายกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง คือจดหมายลาครู สอง จดหมายถึงพ่อแม่ สาม จดหมายถึงเพื่อน เรามาดูความหมายของจดหมายกันค่ะ ว่าหมายถึงอะไร จดหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายไว้ว่า หนังสือที่มีไปมาถึงกัน การเขียนจดหมายเป็นการเขียนตามรูปแบบเพื่อสื่อสารบอกเล่าเรื่องราว แจ้งความต้องการให้ผู้อ่านได้รับทราบ หรือให้ปฏิบัติตามความต้องการนั่นเองค่ะ ประเภทของจดหมาย ประเภทของจดหมายมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภท หนึ่ง จดหมายส่วนตัว สอง จดหมายกิจธุระ สาม จดหมายธุรกิจ สี่ จดหมายราชการ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว เป็นจดหมายที่มีเนื้อหาเป็นเรื่องราวเฉพาะของบุคคล เช่น จดหมายถึงญาติ ครู อาจารย์ เพื่อเล่าข่าวสาร ส่งความระลึกถึง หรือไต่ถามทุกข์สุขซึ่งกันและกัน สอง จดหมายกิจธุระ เป็นจดหมายที่เขียนติดต่อกับบุคคลหรือหน่วยงานอย่างเป็นทางการ เพื่อแจ้งกิจธุระต่างๆ เช่น การนัดหมาย การสมัครงาน จดหมายลาป่วย จดหมายลากิจ สาม จดหมายธุรกิจ เป็นจดหมายที่บุคคล ห้างร้าน องค์กรต่างๆ เขียนติดต่อกันในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ การค้า การเงิน และเศรษฐกิจระหว่างกัน เช่น จดหมายสั่งซื้อสินค้า สี่ จดหมายราชการ เป็นจดหมายที่ทางราชการมีไปถึงบุคคล หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานของเอกชน หลักการและมารยาทในการเขียนจดหมาย หนึ่ง เลือกกระดาษ ซองที่เรียบร้อย ใช้สีที่สุภาพ และเหมาะสมแก่บุคคล และประเภทของจดหมาย สอง เขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินหรือสีดำ เขียนให้สะอาด เรียบร้อย น่าอ่าน สาม เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนจดหมาย สี่ เขียนโดยใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมา โดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพ กระทัดรัด ห้า เขียนเชิงสร้างสรรค์ ต้องใช้คำที่ชวนอ่าน ไม่ใช้คำที่กระทบกระเทือนใจของผู้อ่าน การเขียนลักษณะนี้นิยมใช้กับการเขียนจดหมายส่วนตัว หก ถ้าเป็นจดหมายติดต่อทางราชการ ต้องทราบว่าผู้รับมีตำแหน่งใด ยศอะไร ต้องเขียนตำแหน่งและยศให้ถูกต้องเรียบร้อย เจ็ด การจ่าหน้าซอง ให้เขียนชื่อผู้รับและรหัสไปรษณีย์ให้ชัดเจน เพื่อความสะดวกในการนำจ่ายของบุรุษไปรษณีย์ และต้องผนึกตราไปรษณียากรไว้ที่มุมขวาซองให้ถูกต้องตามอัตราที่กำหนดเสมอ เรามาดูตัวอย่างของซองจดหมายกันนะคะ นี่คือรูปแบบของซองจดหมายค่ะ ด้านซ้ายมือด้านบนจะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ฝาก และมีช่องให้เราใส่รหัสไปรษณีย์ ส่วนด้านบนขวามือจะเป็นที่ผนึกดวงตาไปรษณียากร และด้านล่างตรงกลาง ให้เราเขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูรูปแบบของจดหมายนะคะ ว่าถ้าเราต้องการเขียนจดหมาย รูปแบบที่เราจะเขียนนั้นจะมีรูปแบบอย่างไร หนึ่ง จะต้องมีชื่อของผู้เขียน สอง มีวันเดือนปี สาม คำขึ้นต้น สี่ เนื้อความ ห้า คำลงท้าย หก ชื่อผู้เขียน และนี่ก็คือตัวอย่างของรูปแบบการเขียนจดหมายนั่นเองค่ะ มุมด้านบนขวามือให้เราเขียนที่อยู่ของผู้เขียน ลงมาอีกหนึ่งบรรทัด ให้เราเขียนวันที่ โดยเยื้องที่อยู่ผู้เขียนมาด้านหน้าเล็กน้อย และลงมาอีกหนึ่งบรรทัด ให้เราเขียนคำขึ้นต้น ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายหนึ่งนิ้ว หลังจากนั้นลงมาอีกหนึ่งบรรทัด ให้เราเขียนข้อความที่เราต้องการเขียน โดยถ้าเราจะเริ่มเขียน จะต้องย่อหน้าก่อนเล็กน้อย หลังจากที่เราเขียนข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราลงท้าย คำลงท้ายนั้นจะต้องตรงกับวันเดือนปี หลังจากที่เราเขียนคำลงท้ายเสร็จแล้ว ให้เราเขียนชื่อผู้เขียน โดยชื่อผู้เขียนจะต้องอยู่กึ่งกลางของคำลงท้าย และในการเขียนจดหมายนั้น เราจะต้องเว้นระยะกระดาษ โดยด้านหน้า เว้นระยะห่างหนึ่งนิ้ว ด้านหลัง เว้นระยะห่างหนึ่งเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันนะคะ หนึ่ง ได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่อาจจะบอกด้วยคำพูดได้ สอง ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล และฝึกเขียนตามรูปแบบได้อย่างถูกต้อง สาม ได้ฝึกเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องหรือเหตุการณ์เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อเป็นความทรงจำ สี่ สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ห้า ฝึกทักษะการเขียนให้มีประสิทธิภาพ หก เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่สืบไป นักเรียนก็ได้รู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายไปแล้วนะคะ ดังนั้นคุณครูจะให้นักเรียนเริ่มทำใบงานที่แปด เรื่องสรุปความรู้ เรื่องจากการเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่หยิบ รีบไปหยิบใบงานขึ้นมาทำเลยนะคะ แล้วนำมาส่งครูในสัปดาห์ต่อไป วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเขียนจดหมายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ